รุ่นนี้นะคะเป็นกลองชุดขนาด bass drum ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ สเปคเป็นทอมเบอร์สิบ สิบสอง floor tom สิบหกนะคะ bass drum ยี่สิบสอง นิ้วจ้ะ มาพร้อมชุด snare สิบสี่ นิ้วนะคะ เนื่องจากทีมงานช่างของเราอายุยังน้อย อาจจะตีไม่เป๊ะเท่าไหร่นะคะ เขาตื่นมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะเนี่ย <laughs> ในเซตก็เป็นชุดพร้อม มีเก้าอี้กระเดื่องเดี่ยวให้นะคะ สิ่งที่ท่านเห็นคือสถานการณ์จริง ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ เบสดำสิ เบสดำสิ เนี่ยค่ะ ชุดขายอย่าง bass drum ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีจะมีความแข็งแรงกว่า เพราะว่าที่ร้านก็จะมีเซ็ตพวก เจ็ดพัน หรือ หกพันเก้าร้อย เนี่ยค่ะ อย่าง bass drum จะเป็นอีกคนละงานนะคะ ตัวนี้ฮาร์ดแวร์ตัวนี้ก็จะดีกว่าจ้ะ
ลุยเลย เด็กสองขวบก็ซื้อไปตีได้เลยซ้อมรอได้เลยนะแค่
ลิงตัวนี้เขาอยู่ที่สองขวบสามเดือน ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ